ไม้เต็งรังนะคะ เจ้าหน้าที่ไปเอาผลของไม้เต็งรังนี่จากภูลงมาเพาะ อันนี้ไม้เต็งรังนี่เป็นไม้ที่ปลูกได้ แม้ดินของท่านเป็นหินดานก็ปลูกได้นะคะ เป็นไม้ทนแล้ง ทนทุกอย่าง ทนสภาพอากาศ ทนสภาพดิน ดินที่ไม่เหมาะสมในการปลูกป่าก็สามารถปลูกได้ เพราะฉะนั้น ดินใครที่เป็นหินดานนะ ที่หินเยอะๆ ก็มาเอาไม้เต็งรังไปปลูกได้ เพราะว่ารากเขาสามารถชอนไชไปกับพื้นที่ที่มันมีดินน้อยๆ ก็ได้ อยู่นี่อยู่ที่สถานีเพาะชำกล้าไม้บุณฑริกนะคะ มีไม้เต็งรังค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นกล้าไม้ในปีนี้ค่ะ ที่เพิ่งเพาะนะคะ กล้าไม้ยัง